Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
พี่ที่อยู่โรงไฟฟ้าเขาบอกว่าด้านในจะมีแคมปิ้งด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนี่ ก็ระหว่างเส้นทางสองข้างทางก็เป็นกังหันลมหมดเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนร่องลมนะ ที่เขาคงแบบคำนวณมาแล้วอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันว่าด้านในจะมีอะไรนะแคมปิ้ง มาวันนี้เอาให้คุ้ม ไปลุยกันต่อทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาบริเวณกังหันเทพนาวินฟาร์มนะครับเราก็เข้ามาเจอนี่นะครับ บรรยากาศนะครับ กับ คาเฟ่นะ คาเฟ่กลางไร่สำปะหลังนะครับคาเฟ่ Glamping ครับ เห็นว่าจะมี ลานกางเต็นท์แคมป์ไฟลานดอกไม้นะครับ เราไปดูบรรยากาศ ด้านในกันเข้าบริการเต็นท์โดม 1,200 สำหรับ2ท่านต่อคืนนะครับเต็นท์กระโจม500 บาท2ท่านต่อคืน กางเต็นท์50ต่อท่าน เช่าเต็นท์200เช่าสโน100นะครับ มีหมูกระทะด้วย บรรยากาศ ที่กังหัน Glamping ครับ มาชมบรรยากาศด้านบน หลังคาของคาเฟ่แคมปิ้งนะครับ นี่บรรยากาศ โดยรอบของที่พักเขานะ มองเห็นทุ่งกังหันทั้งสองด้านนะครับ360 องศาเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ว่าเราพาไปทัวร์ไหนต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมี ที่เที่ยวอะไรบ้างนะบริเวณนี้นะครับ จากที่เราเข้ามาที่กังหันGlampingนะครับเราก็ได้ทำการ ถ่ายวิวบรรยากาศนะผมแล้วก็เราอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าลมดีมากอ่ะผมนอนหลับจนตื่นไปตื่นหนึ่งอ่ะทุกคน เดี๋ยวไงวันนี้เราน่าจะ ได้แค่นี้นะครับคลิปสำหรับการ มาถ่ายทุ่งกังหันเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะพาทุกคนไปทุ่งสวรรค์นะครับหรือว่า อะไรนะ ชมดอกกระเจียวนะครับที่ทุ่งสวรรค์กับหินหน่อ สองที่นี้เดี๋ยวผมจะพาไปวันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ก็ ตอนนี้ก็บ่าย 2:30แล้ว เดี๋ยวเราหาที่ถ่ายวิวอีกสักที่หนึ่งที่มีก้อนเมฆกับกังหันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนะครับสำหรับ การพาชมทุ่งกังหันของวันนี้เนาะยังไงก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ